โอ๊ย โทรศัพท์ฉันหายอ่ะ
เอา หายยังไงอะ หายไปไหนอะ
ฉันไว้ในกระเป๋าอ่ะอย่างอื่นก็อยู่ครบหมดอ่ะ
อ๋อแล้วจะทำยังไงอะ
นั่นน่ะสิ จะกลุ้มใจมากเลยอ่ะไม่รู้จะติดต่อพี่บีบียังไง
ติดต่อเรื่องไปถ่ายแบบนะเหรอ
ใช่อะสิโอ๊ยทำไงดีอ่ะ
ตกลงว่าคุณเนี่ย เลือกที่จะเป็นนางแบบว่าวิว ใช่ไหม
ฉันฝันมาทั้งชีวิตนี่ฉันอยากเป็นดาราเป็นนางแบบเป็นนักร้อง ฉันต้องมาหยุดฝันว่าคุณไม่ชอบงั้นเหรอ คุณเป็นอะไรกับฉันน่ะ มีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน
คุณก็รู้ว่าผมเป็นห่วง ชอบผมไหม
ไม่รู้
ไม่เป็นไรอะ เอาเป็นว่า พรุ่งนี้คุณไปกับผมก็แล้วกัน
ไปไหน
ก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ไงเดี๋ยวซื้อให้
เนี่ยนะที่จะทำให้ฉันชอบคุณน่ะ นิสัยพวกคนรวย
เอ้า อะไรอีกอะ
ก็ฉันอยากได้โทรศัพท์เครื่องเก่าไม่ได้อยากได้เครื่องใหม่นี่
ตามใจนะ งั้นก็เชิญหามาคนเดียวก็แล้วกัน ดื้อนะ
ใจดำ ทำไงดีเนี่ย พี่บีบีต้องคิดว่าเราไม่สนใจติดต่อไปแน่ๆเลยอะ โทรศัพท์ฉันหายอะ
แล้วจะทำยังไงอะ
นั่นน่ะสิ กลุ้มใจมากเลยอะไม่รู้จะติดต่อพี่บีบียังไง
ติดต่อเรื่องไปถ่ายแบบนะเหรอ
ความรักหายากคนรักหาง่าย